อะไรเนี่ย พี่คิดว่าตูดพี่ใหญ่ไหมโอ้ยคำถามแต่ละคำถามโอ้ยกูจะไปตูดใหญ่ได้ยังไงกูเป็นผู้ชายโอ้โห ถ้าตอบว่าไม่เนี่ยผมว่าผมก็ต้องตายนะผมต้องตอบว่าใหญ่ ฝากกดไลค์ให้คนสร้าง map อีกทีนะครับผมมันเป็น map ตอบคำถามนะฮะ ผู้ติดตามเจ้าของ map กี่คนใครจะไปรู้เนี่ย โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านชาว Minecraft กันเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมแตมเมอร์นะครับแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันใน Minecraft map คนไทยนะครับผมโอ้โห โคตรคิดถึง map คนไทยเมื่อ สองสาม ปีก่อนนะครับผมผมเนี่ยชอบเล่น Minecraft map ที่คนไทยหรือ เอฟ ซี สร้างให้นะครับผมแต่ว่ามันก็ผ่านมา สองสาม ปีแล้วนะฮะซึ่งผมก็เล่นไม่ครบทุก map หรอกเพราะมีคนส่งมาเยอะมากแต่วันนี้เนี่ยผมว่างนะครับผมผมเลยไปดูคลิปเก่าๆของตัวเองแล้วก็ไปเจอแบบคนส่ง map มานะครับผมเลยโหลดนะรู้สึกว่าคนสร้าง map นี้เนี่ยจะเป็นผู้หญิงด้วยนะครับผมโอ้โหพี่ขอโทษนะที่พี่ไม่ได้เล่นมาเป็น สองสาม ปีเลยนะฮะแต่วันนี้พี่เล่นแล้วถ้าคนสร้างดูอยู่เนี่ยก็บอกได้นะว่าใครเป็นเจ้าของ map นะครับผมเพราะพี่ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของ map นะฮะ ก็คืออาจจะโตกันหมดแล้วแหละน้องๆที่เคยสร้าง map มาให้นะผมว่ามันผ่านมาหลายปีละเริ่มด่านแรกเลยละกัน easy โอเคอึ๊บเออเอ้ยอ๋อบล็อกล่องหนก็มาดิครับคือจริงๆอ่ะผมแบบอ๋อ คือจริงๆก่อนเล่นน่ะผมลองไปฝึกกระโดดมาเว้ยคือคีย์บอร์ดผมมันพังฮะเมื่อกี้ผมต้องขับรถกับแม่ไปอีกบ้านไปเปลี่ยนคีย์บอร์ดกับคอมพี่มานะครับผมปะโถชีวิตคือแบบมันโคตรรันทดนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ค่อยถนัดคีย์บอร์ดอันนี้นะมันเป็นคีย์บอร์ดเก่าที่ผมให้พี่ชายผมไปนะครับผมมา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 ก็ยังได้อยู่เออตอนแรกนึกว่าเป็นที่คอมนะฮะแม่งเอ้ยเป็นที่คีย์บอร์ดคือมันกดกระโดดไม่ไปนะครับผมโอ๊ยแต่วันนี้ก็กระโดดไปนะแต่ว่ากระโดดไม่ถึงเคเคเคความโหดของพี่มันกลับมาแล้วอะไรเนี่ยเลื่อนคันโยกให้ได้พี่เลื่อนไปแล้วครับโอเคมาดิก็มาดิมาดิมาดิเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ยเปลี่ยนคีย์บอร์ดแล้วเอาเรื่องจัดอะเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องเกินนี่นะ ก็มาดิครับคุณทำได้สำเร็จโอเค spawn point อาหารโอ้โหอาหารนี่แทบไม่ได้กินมาดิก็มาดิครับโอ้ยโอ้ยเออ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 ความโหดพี่มันยังมีคุณผ่านได้โอ้โหทำไมน้องเขาให้อาหารเยอะจัง ใครคือคน โอ้โห ใครคือคนสร้างแบบนี้อ๋อโมแจงโมแจงนี่มันผู้สร้างไหมครับเออข้าวฟ่างกับพี่โฟกัสอ๋อ น้องข้าวฟ่างกับพี่โฟกัสคือผมก็ไม่รู้หรอกว่าใครนะแต่ว่าน้องเขาชื่อข้าวฟ่างกับพี่โฟกัสก็ขอบคุณสำหรับ map นี้นะครับผมฝากคุณผู้ชมกดไลค์ให้น้องข้าวฟ่างกับพี่โฟกัสด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่นะมันผ่านมาหลายปีแล้วครับผมแบบนี้ ใครซื้อ Minecraft Microsoft กับโมแจงคือใครซื้อ Minecraft นะครับผม Microsoft ซื้อต่อโมแจงไปนะครับผมอันนี้เป็นอ้าว What the fuck เดี๋ยว ใครซื้อ Minecraft มันต้อง Microsoft ไม่ใช่หรอ หรือผมจำผิดวะ ผมจำได้ว่า Mojang อ่ะ มันสร้าง Minecraft แล้ว Microsoft ก็ซื้อไปนะฮะ โอ้โหหนออ้าว เฮ้ย อ้าว ตายทั้งสอง โอ้โห ตาย อ้าวอดโห ตาย เอ้ยทำไมตายสองอันเลยอ่ะ โอ้แย่แล้ว <laughs> แย่แล้วน้อง ทำไมพี่ตายสองอันเลยอ่ะ โอเค โอ้เดี๋ยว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 ทุบได้ปะเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยน้องเขาตั้งผิดนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวดู command ดิ command เนี่ยอันเนี้ยมันต้องถูกต้องนี่ว่ะอันนี้มันต้องถูกต้องแล้วทำแล้วแล้วทำไมพี่ตายวะครับ Q เออเอ้ย อันนี้มันถูกต้องแล้วทำไมผมตายอ่ะ เนี่ย Little เอส พี ถูกต้องพอเลยอ่ะ โอเค มานี่ก็ได้ฮะ ใครเป็นนายก พี่แตมเมอร์ ลุงจุดจุดจุด <laughs> ลุงตู่ <laughs> ขนาดผ่านมาหลายปีแล้ว ลุงตู่ก็ยังเป็นนายกอยู่นะครับผมคุณผู้ชม นี่ขนาด map นี้ผ่านมาหลายปีแล้วนะ ฝากกดไลค์ให้คนสร้าง map อีกทีนะครับผมมันเป็น map ตอบคำถามนะฮะ ผู้ติดตามเจ้าของ map กี่คน ใครจะไปรู้เนี่ย เอ้ยเดี๋ยวพี่เดาว่ายี่แปดก็แล้วกัน โอ้โห เรียบร้อย ใครคือคนสร้าง map นี้ โอ้โห มันเริ่มใหม่หมดเลยอะครับคุณผู้ชม ผมขออนุญาตเล่นในโหมดนี้ดีกว่าน้องเขาไม่ได้ทำ spawn point ไว้ให้นะ คือมันจะต้องเริ่มมันใหม่หมดเลยอะโอเค เพราะว่าถ้าเรากดผิดเราก็ตายอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าจะอยู่ในโหมดนี้นะฮะ มาโอเคสามหกคนเหรอ เอออุ๊ยตอบผิดไปกี่ข้อแล้ววะเนี่ย ใครดูอยู่ก็ช่วยนับหน่อยนะฮะ เจ้าของ map ที่ชื่อโฟกัสกี่ขวบ พี่เดาว่าเก้า เออ เออ ถั่วต้มมาดิ อะไรเนี่ย ข้าวฟ่างกี่ขวบ น้องเขาบอกว่า map สร้างโดยน้องข้าวฟ่างกับพี่โฟกัส ในเมื่อพี่โฟกัสเก้าขวบ น้องข้าวฟ่างก็ต้องเจ็ดขวบสิคะ เออ โฟกัสอยู่ปออะไร What the fuck ปสามห้องสองกับปสี่ห้องสามอืมเจ็ดขวบนี่เจ็ดขวบนี่น่าจะ น่าจะปสามนะครับ เออทำไมตอบถูกกันเด้งงเด้เจ็ดขวบต้องปสามอยู่แล้วเพราะว่าอนุบาลสามเนี่ยมันสามขวบ อนุบาลหนึ่งสี่ขวบ อนุบาลสองห้าขวบปหนึ่งหกขวบปสองเจ็ดขวบนะฮะมันมันอยู่ประมาณนั้นนะฮะเจ็ดขวบอยู่ประมาณปสามปสองนั่นแหละเออบางคนแบบเข้าเรียนไวไงโฟกัสข้าวฟ่างเป็นพี่น้องกันหรือไม่ ใช่เพราะเดาหรือเคยดู เอาก็เอ็งบอกว่าสร้างโดยข้าวฟ่างกับพี่โฟกัสเฮ้ยโฟกัสเล่นเกมอะไรมากที่สุด Free Fire อยู่แล้วอุ้ยตอนนั้นมี Free Fire แล้วเหรอเฮ้ยคือแบบมันหลายปีแล้วนะครับ ตอนนั้นมี Free Fire แล้วเหรอเอ้ย ทุกคนคิดว่าน้องเขาเล่นเกมอะไรมากที่สุดครับผม Minecraft เล่นนอกจากปห้าต้อง Minecraft อยู่แล้ว ก็มาดีครับโอเค พี่ประโมทกลับให้นะอืมอืมอืมมาดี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  โอเค spawn point คำเตือนรีบวิ่งเค what โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อบล็อกล่องหนแน่เลย โอ้โหน้องโอ้โหน้องโอ้โหโอ้โหน้องโอ้โหโอ้โหน้องโอ้โหน้อง โอ้ โอ้ shit โอ้ my god เกือบตายโอ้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 ย อ่ากดแล้วอ่านปาเขาให้เฮ้ยน้องเจ็ดขวบนี่สร้างได้ขนาดนี้เลยเหรอ อ้าวเรื่องตรงนี้ไปได้ปะเนี่ยตรงนี้บล็อกล่องหนนะครับผมโอเค แล้วเราก็เข้าไปเออโอเคแล้วอะไรเนี่ยอ๋อเอ้ยทำไมมันง่ายจังวะ spawn point อาหารนี่แกโอเคอ๋ออันนี้วิ่งไปเลย let's go ดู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 วู้ฮู้โอ๊ย โอ๊ยตก โอ้ไม่น่าติดเล่นเลยโอเคเอาใหม่ใหม่ไปครับผม let's go baby เอ๊บชึบอ่าฮะเรียบร้อย หุยน้องเก่งมากครับคุณผู้ชมอุ้ยอายุเท่านี้นี่สร้างโคตรเก่งนะฮะโอ้โหวิ่งกันเพลินเลยทีเดียว โอเค มาครับผมเออชนะแล้วโอเค ชนะแล้วคุณเล่นจบแล้วให้เต็มสิบเท่าไหร่พี่ให้เก้าเลยนะครับผมโอ้โหสิบเอ่ออีกคะแนนหนึ่งก็คือมันไม่มี spawn point ตรงนู้นนะแต่ถามว่าน้องเก่งไหมคือเจ็ดขวบน้องเก่งจังวะ เจ็ดขวบ map นี้ผ่านมาสามปีตอนนี้น้องน่าจะสิบขวบหรือไม่ก็สิบเอ็ดขวบแล้วนะครับผมก็ถ้าน้องเขาฟังดูคลิปพี่อยู่ก็คอมเมนต์รายงานตัวด้วยนะครับผมคุณผู้ชมโอ้โห น้องคือแบบเด็กน่ารักนะครับคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราเจอกัน map ต่อไปครับผม let's go ทุกคนครับตอนนี้ก็โหลดแบบใหม่มาแล้วเข้าสดๆเลยฮะโอ้โห ดูเหมือนคนสร้างแบบยังไม่ได้ทิ้งบล็อกคอมมง command เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็น map เมื่อสามปีก่อนเหมือนกันนะฮะโอเคแล้วเลือดทำไมมันจะหมดเลยวันนี้โอเคครับผมกดห้ามทุบบล็อกห้าม game mode หนึ่งอย่าตีไฟฮะ what the ห้ามตีไฟด้วยเหรอห้ามโกงผู้สร้างวิชโอเคแล้วประตูอะไรวะเนี่ยโอ้โหประตูออกไปดูด้านนอกเลยเฮ้ยโอเคครับผมโอ้โห
Gate slowness asterisk.
what the fuck เดี๋ยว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 เฮ้ยมันจะยิงผมอ๋อมันไม่ stop ไปหรอแล้วทำไมเสียงนี้มันพูดอ่ะโอ้โหตาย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 กูจะไปไงวะเนี่ยโอ้ยคุณผู้ชมคุณผู้ชมโอ้โอเค โอเคเออเออยังรอดกูยังรอดมาดิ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 พี่จะไล่เล่นให้โอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวมันติด โอ้โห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 ดูเลือดดิครับผมดูเลือดโอ้เรียบร้อย ไปไปเร็ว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 ก่อนที่จะตายก่อนที่จะตายอย่าอย่าเออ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 โอ้โหเฮ้ยทำไมด่านง่ายๆอย่างงี้พี่ไม่รอดวะจริงๆพี่เอ้ยมันติดอะไรวะปะโท ผมว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลยหัวเอ้ยมันไม่ใช่แล้วหัวผมติดได้ไงอะโอ้ยคนสร้างเกิน เฮ้ยหัวผมติดได้ไงมันติดอะไร มันไม่ใช่เคฮะทุกคนเฮ้ยหัวผมมันติดอะไรมันเป็นบล็อกล่องหนหรอหรือว่าอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่แล้ว โอ้โหมึงใส่บล็อกล่องหนมาให้กูคนสร้าง เปอมาเด้เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมผมว่า เดี๋ยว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 เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเดินได้เดินได้โอ้โหมึงโคตรเกรียนจังวะเฮ้ยมึงใส่บล็อกล่องหนมาอย่างนี้ได้ไงอ่ะไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ว่าโอ้โหหาปุ่มครับคุณผู้ชมอุ้ยอุ้ยลงเกือบตายนะเกือบตายนะโอเคให้เราหาปุ่มครับผมชวบโอ้โหหายากซะด้วยนะ เกลียดจังเลยเฮ้ยแมปหาปุ่มนี้ ยังเกลียดครับผมคือแบบเล่นจนเนียนน่ะเล่นจนเนียนนะครับผม โอเคบนต้นไม้โอเคนี่ปะวะโอ้โห ยังจะต้องมาเจอแมปหาปุ่มอะไรอีกเนี่ยโอเค นี่ไงกล่อง นี่ไง oak button โอเคอ๋อให้เราปุ่มไปวางครับผม let's go โอ้วางไม่ได้อีกเป็น adventure mode โถเอ้ยเป็น survival กันแล้วกันนะฮะ วางเอ้าวางไม่ได้เอ้าเฮ้ย what the เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นเออ survival mode เออโอ้โห ปะโถเอ้ย อะไรเนี่ย พี่คิดว่าตูดพี่ใหญ่ไหมโอ้ยคำถามแต่ละคำถามโอ้ยกูจะไปตูดใหญ่ได้ยังไงกูเป็นผู้ชายโอ้โห ถ้าตอบว่าไม่เนี่ยผมว่าผมก็ต้องตายนะครับผมต้องตอบว่าใหญ่เออแล้วถ้ากูตอบว่าไม่ล่ะ อ่ะมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น <laughs> เอ้ามันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนี่หว่าโอ้โห พี่เคยดูพี่โตไหมเคยเคยครับผมอ๋ออันนี้มันถามไม่เฉยนะมันไม่ได้ฆ่าเราพี่เคยเห็นโอ้โห คุณผู้ชมครับดูมันถาม <laughs> โอเคพี่ชอบวิชาอะไร กูชอบคอมครับเกลียดคณิตมาก พี่เคยโอ้ก็ทะลึ่ง <laughs> เอ้า เดี๋ยว ฮะ มันจบแล้วเหรอ โอ้ น้องพี่นึกว่ามันจะมีอะไรโหดๆกว่านี้ แล้ว map เองตอบคำถามนี้พี่ไม่ตายด้วยนะโอ้อะไรวะเนี่ยโอ้โห map มีแค่นี้เหรอโอ้แต่ก็ดีนะฮะขอบคุณที่ส่งมาให้เล่นนะครับผมใครที่มี map โหดๆก็ส่งก่อนส่งมาได้นะฮะเออ จะดูแต่ละคำถามมันนะ โอเค ก็ขอบคุณน้องฟางกับพี่โฟกัสสำหรับ map เมื่อกี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ขอบคุณไอคนนี้ด้วยนะครับผมคำถามมันก็เกรียนเกินไปนะ <laughs> เอาเป็นว่าหากใครชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe นะครับผมขอบคุณเจ้าของ map ทั้งสองนะ ตอนนี้พี่ก็ไม่รู้ว่าพวกเองอายุเท่าไหร่กันแล้วนะ แต่ถ้ามาดูคลิปนี้ก็พี่คิดถึงพวกเองเสมอแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ายูฮู